สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อนะเนี่ยผมคิดเนี่ยแนวต้นตาลเนี่ยลุงเลินต่อมาอีกเส้นหนึ่งเนี่ย
กันเนี่ยแนวเนี้ย
ใช่เอาเอาหกขุนมาต่อมาอีกเส้นหนึ่งแนวต้นตาลเนี่ยต่อจากเส้นกลางเนี่ยออกมาเส้นหนึ่งเนี่ย
เนี่ย นะ
จบ
แก้วแนว
จบ เพราะว่าตรงเนี้ยลุงเลินมันมีไอ้นั่นอยู่แล้วใช่ไหมมันมีหกขอโทษนะมันมีหกขุนอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เนี่ยเราต่อไปอีกห้าตัว ได้ไหมล่ะได้
ตัวหกตัว
ห้าหกตัวเนี่ยต่อแนวนี้แนวนึงเนี่ยแล้วก็ต่อมาด้านนี้ผมว่าง่ายกว่าตรงอย่างเดียว แล้วก็เปิดแล้วก็เอาเอาวาล์วไว้ที่หัว ถูกไหม
อืม
เอาวาล์วไว้ที่หัวเอาสายยางออกไม่เอาสายยางเอาวาล์วไว้ที่หัว เนี่ยง่ายกว่า มาอย่างนี้งง เดี๋ยวก็หักเดี๋ยวก็ต้องเดินไปปิดวาล์วไอ้เดี๋ยวไปปิดวาล์วตรงนู้นพี่เจริญเดี๋ยวไปปิดวาล์วตรงนี้เจมส์เดี๋ยวไปปิดวาล์วตรงนี้ไปเปิดวาล์ว <sighs> เหนื่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะพอจะเปิดจะเดินหาตรงที่ไม่ถึงอีก
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ลุงเลิน
ที่หาไม่ ไม่ไม่ถึงก็ทำไงก็ต้องแก้ไขอีก
ไม่จบไงถึงบอกว่ามันไม่จบไงลุงเลิน คือ คือบอกเลยนะ ไอ้ต่อไปเส้นนู้นน่ะ ผมกะจะเอาเลนเดียวไปเลยเลนเดียวแล้วก็ไปต่อแยกสองเส้นน่ะตรงนู้นน่ะ ไม่ต้องเอาสองเส้นตรงนี้แล้วอีกเส้นหนึ่งแยกมาก็แยกมาด้านนี้
สิบเอ็ดโมงสองแล้วสิบเอ็ดโมงแล้ว สองนาทีแล้วมั้ง
ออกเพลแล้วดิ อ่าประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ ที่คิดเอาไว้อะ แต่ไม่ ไม่ใช่ไง ไม่ใช่แนวนี้ไง ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง นึกอะไรไม่ออก เดี๋ยว แค่นี้ก่อน